สวัสดีครับพี่สภา
ใครเขาแดกน้องกูเข้าไป
นั่นน่ะดิ ขอบคุณมากเลยนะครับ มันขึ้นยังไงเหรอครับ
พยายามยืนหน้ารถแล้วกด F ครับ
เอ๊ะไม่เห็นจะได้เลย
เฮ้ยเอ้าทำไมขึ้นมาด้วยอ่ะ อยากไปกับผมเหรอ
เราไปด้วยได้ไหมคะ
พี่ไม่ต้องทำงานเหรอ
อืมคนทำงานเยอะแล้วค่ะ
นี่เสน่ห์แรงจริงๆเลยเรา <laughs> หล่อพอตัวเลยนะเนี่ย อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2นี่คิดอะไรกับผมหรือเปล่า
คิดอะไรดีล่ะคะ
เป็นพี่น้องก็ได้ เพราะว่าผมก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ใช่เราสิก็ยังเด็กอยู่จะไปคิดอะไรเรา
งั้นลงไปเลยปะ
อ่ะแอนคิดก็ได้อยาก
<laughs> กอดแน่นๆนะครับ1
เลยค่ะเราสิ
2 3
มันจะไม่ มันจะไม่ตกใช่ไหมคะ
ไม่ตกครับ แต่ระวังดีๆนะครับ ระวังจะตกหลุมรัก
อันนี้เราเอาไปไหนอะเอาไปจีบสาวเหรอ
ไม่ค่อยได้จีบสาวเท่าไหร่ เพราะว่าจีบไม่เป็น
ลองจีบให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเวลาจีบทำยังไง
โอเคครับ ผมขอดูบัตรพี่หน่อยได้ไหมครับ
นี่คือวิธีจีบสาวเลย
โอ้ โหแล้วไหวด้วยโอ้โห ขอปุ๊บเปิดปั๊บ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ